สวัสดีค่ะน้องทุกคนนี่วันนี้เรามีเพื่อนคนเพื่อนตัวใหม่นะคะ เพื่อนตัวใหม่ดีกว่า มานำเสนอนี่น้องเป็ดน้อยสีเหลืองของเรานั่นเองอ่ะเราไปแกะกล่องดูกันเลย ด้านในมีอะไรโอ้โหมีไข่อีกแล้ว และนี่นะคะ เป็ดน้อยสีเหลืองของเราน่ารักมาก นี่อ่ะอันนี้เป็นที่ที่ไข่ออกนะคะ เดี๋ยวเราลองมาใส่ไข่เข้าไปด้านในดีกว่าเนาะไข่ทั้งหมดมีหมดสามฟองนะคะ ในถุงเรามาดูใส่ไข่ยังไงเนาะอ๋อตรงนี้บิดเลย นี่ใส่ไข่เข้าไปเลยหนึ่งสองอ่ะหลุดหลุดหลุดไปไหนอึบสองสามนะคะ แล้วก็บิดปิดเลยอ่าแล้วก็ตรงนี้ใส่ถ่านนะคะ เรามาดูกันอึบอ๋อใส่ถ่าน สอง เอ สองก้อนนะคะ อันนี้คือเป็นเพราะว่าเราใส่ลองมาตั้งแต่ในร้านแล้วเนาะเพราะนั้นก็เปิดกันเลยนี่อุ้ยนี่ไข่ออกหรือยังอ้าวไข่ยังไม่ออกโอ้ชนไปทั่วเลย นี่อ้าวไข่ออกเหรอไข่ออกยัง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 อ้าวไข่ออกยังโอ้โหไข่ออกมาแล้วนะ R Q R นี่นี่ไข่ฟองออกมาอีกแล้ว ออกมาสองฟองแล้วนะคะ โอ้โหน้องยังชนไปทั่ว น้องยังชนไปทั่ว ไหนโอ้โหฟองที่สามออกมาแล้ว ชนจนพี่ปลาล้มหมดแล้วนั่นน่ะ น้องวิ่งเร็วมากไข่หมดแล้วโอ้โหงั้นวันนี้ น้องเป็ดของเราลากันไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ